เหลือเกินหลานสาวเจ้าภาพอยากทำถึงนางใจยังบางอยู่บอกกับสาวผู้มาฟังลำอะไรงานคืนนี้ตัวแค่นี้ศิลปินต่ำไปหาลำตัวอื่นว่าเคยพ่อผู้งาม เจ้าภาพใจดีแถมมีหลานสาวมากมายอย่าลืมพี่นาป้าไม่จากผมมาลำในงานอีกนะ สิบอกบอสโจสนุนช่วยลดราคาปีนี้รับ350,000ปีหน้าสิลดให้340,000หลายก็เก่าต้องจำเงินตัว ไฟท่าสิไปสัญญากับเธอทันที ก่อนมือวันงานสองเฮาค่อยมาพ่อกันอีกทีบางหลานเจ้าภาพคืนนี้มาลำนี้อายก็ดีใจ
ฟอนพี่น้องฟอน
เราไปในหัวใจมันดาวเราไปในหัวใจมันดาวเราสาวเจ้าภาพกินทรงอยากสิลงไปนั่งนา น้ำเจ้าอยู่ยังคืนไอมายืนห้องเพลงเก็บเจ้าซุ้มหลานสาวเจ้าภาพคืนนี้จะแม่นผู้ดีแต่โนโน แต่โน โน จบแล้วบ่ จบแล้ว จบแล้ว
ไปพอหอดคิวลาแล้วประเดี๋ยวนี้
หลังจากจบเพลงนี้ครับเรียนเชิญเจ้าภาพขึ้นมากล่าวเปิดงานนะครับจบเพลงนี้เรียนเชิญเจ้าภาพนะครับ
เพื่อลำเปล่าผู้บ่าวนั้นให้มาเจอ น้องยังละเมอไม่มีเงาอายเห็นล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นแสงน้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อนสวง หนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ทำให้ช้ำดวงแก่ไอ้น้ำไปแท้แค่สาวหนุ่มอื่นมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งทวนน้ำตาสาวนารินรวงไอ้ไม่ห่วงและสาวขึ้นลำเปล่าไอ้ไม่ห่วงสาวเพื่อนลำปาว
เฮิร์ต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  ขอบคุณ 22,000 คนชมจ้า
พี่จ้าสาวลำเปล่าพี่หวังแล้วหายนาทีเคยไม่ส่งการน้องเขามาฟังความไปเบาเลยสาวบ่เจอเพื่อเธอเลยโอ้ขัดคนเดียวสายแต่เดียวหาชายบ่มาหาน้องมาขาดของราคาของแนวใด
โย
ขาดของราคาของแนวใดหรือใจไอ้บ่เธอเลยหนุ่มเหนือหรือบ่าวเมืองเลยก็ไม่เคยสายตาสนแล้วฮักเดียวนั้นก็คืออายนางจะสายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี
เอวดีเนาะ อีกเพลงหนึ่งมานั่น อีกเพลงหนึ่งลูกเอาเพลงหยัง
พี่จ๋าเหลือแห่งที่วังดีวังหัวมาฟังก็ไปเบาเลยเสาบ่สนอกหักเริ่มต้นความเก่าเขาหลังใจก็ยังโทรหาบ่มีวังเวนทั้งเดินเส้นบันไดจนเก้าทุกกับแรงบ่เศร้าไอ้โทษเขามันมาใจอ่อนลาผู้พี่ไปใส่ใจอ่อนลาผู้พี่ไปใส่น้ำแต่นั่งไหลลินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอายเอาพ่อซอยกันพ่อ
ป้อนป้อนป้อน
ขาดของราคาของแนวใดขาดของราคาของแนวใดเด้อคือใไอ้บอเฉลยหนุ่มเหนือหรือบ่าวเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาเสลียหักเดียวนั้นก็คืออายงานแค่สายเพื่อรอคนคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มีเรือแห่งที่วางดีวางหัวเรือแห่งที่วางดีวางหัวมาฟังความไอ้เบาเลยเศร้าผสนหักเริ่มต้นความเก่าความหลังใช้กันยังทั่วหาบ่มีวางเป็นทั้งทุกเส้นบันไดจนเก้าทุกแรงมาเศร้าไอ้โทเขามันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตะนั่งไหลเล่นอยู่ลำบ่าวอาย อยู่ลำบ่าวอาย
อีกเพลงหนึ่งลูกอีกเพลงหนึ่ง
เอาพ่อเอาเนี่ย
ฮะ
เอาพ่อนั่นเพลง
เขื่อนลำเปล่า เพลงใด ร้องดิล่ะแต่งช้ากีตาห่างเอาไป
ปากกดปากกด
เพิ่นร้องแล้วดิ
กุหลาบแดงมา
เอามา เดี๋ยวจะพูดจัดรถไป
พระเอกหน่อยเสียงดีอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องเฮา
ไอ้สิบอกดอก
บอก ดวงใจเอ๋ย ดวงใจเอ๋ย
ใจเราเอ๋ยทำไมไม่เคยคิดถึงเขาจัง
14 14
14 กุมภา
ผู้ใดจ้างมันมากมาบอกปอบ
14
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
นี่ละนี่ละย่ายมา
ส่งความจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระเสียหัวนมเบา
หัวใจ
หัวใจหัวใจ
ๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลายเอาโซโลอาจารย์
พี่จ้า
เขาสิหลง
สายวันที่14 กุมภาพันธ์นั่งกับน้องเจอสายที่ถือดอกไม้ไม้สิ่งยังคิดเบิ่งครั้งเฮานั่งคุยกันเคยเอาหัวหนุนตักพักพิงอิงร่างนั่งจำได้หรือบ่ลืมแล้วนอสาธุเด้อขึ้นพ่อวันนั้นแต่ใครหัวใจพี่มอบเดนางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายผู้เป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมสอบเมื่อใดสิลนเมื่อใดสิพ้นจองจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไปเอ้า แม้มันจะไม่ได้ซึ่งความหวังเอ้า กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้า จงฟัง วัน ให้เขาช่างเจ้าจงคืนมา
เจ้าแม่จ้า
โอ้ยเป่าขี่คือเต้นดีเถอะวะ
ขึ้นมาบ้านเฮือนสั้นมันเก่าเขาบินนะเจ้าขึ้นเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนางให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนางคำบ่มังเงินใจส่งขึ้นเด้อน้อง ส่งคืนเด้อนางน้อง ขอบคุณหลายๆครับ
ที่พอดีที่เก็บ
สวดสวด
ผ่านพ้นไป
เป็นจังใด
ช่วงแรกเด้
ช่วงแรก
พาพี่น้องมวลซืน
ก่อนที่สิทำการแสดงมือนี้นะ
มา
ครับผม
จ๊ะ เอา
เขากับมีนะครับ
ตอนนี้กะไก่เวลาเขามาแล้ว
แมน
นั่นแล้ว
ที่ทีมงานเขาสิได้เริ่มคอนเสิร์ตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน
ครับผม
เสียนุ่นจ๋ามีอีหยังคุยกับพี่กับน้องบอ
ครับอันนี้ก็ผ่านไปนะครับแค่เป็นน้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ครับ
เราไม่อยู่ศรีสะเกษเราสิไปน้ำจิ้มเหรอ
จิ้มกระจิ้มซะนะ นะครับแล้วเหลืออีก มากมายหลายอย่างในคืนนี้
อันนี้บทท่านได้เริ่ม
เมียนครับเจ้าภาพยังไม่เปิดงานนะครับก่อนที่เจ้าภาพ
แอน
เอาเดี๋ยวอันนี้พระท่านเริ่มมันนี่
เปิดงาน
บ่แล้วเนาะ
เอาคอยคือเฮ็ดคักไอ้สัน
ครับ
เอามาแม่นเอาแล้วได้นี่
มึงบ้าก็กูเนาะ
แต่ว่าส่วนถือคนอยู่เด้
กู บอกว่าอย่าบ้าคือยายหน่อยยายหน่อย
ผู้รักผู้ใหญ่คือว่าเพิ่นลงรถตู้มาแล้ว
มาแล้วครับตอนนี้เพิ่นกำลัง
เห็นรถตู้จอดอยู่ว่างหัน
กินกาแฟอยู่
โอ้กินกาแฟอยู่ตาราง
กินกาแฟ
กินกาแฟ
อีกบ่โดน
เมียนครับ